ครับ มื้อนี้คนบ้านนอกพาเข้าป่าครับผม เข้าป่าหาเห็ดครับ มากับแม่บ้านครับ นะครับ แม่บ้าน เฮ้ย ครับ เข้าป่าหาเห็ดครับพี่น้อง สิมีบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เพราะเมื่อคืนนี่ฝนตกบักแฮงครับ ตกเบิดคืนครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมนำกันครับผม แถวบ้านผมนี่สิบ่มีภูนะครับ สิเป็นโคกพี่น้อง โคกเก็บเห็ดครับ แต่ว่ากะมาหลาหมู่แล้วล่ะครับ เอาครับ ครับ ลุ้นไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจะมีความหมานบ่นะครับ มาไปกันเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง พ้อแล้วครับ อึ๊บ เอ้ย มันหมานครับ เห็ดเผิ้งครับ เผิ้งสัตว์ แม่นบ่ อึ๊บ นี่ อันนี้ก็แม่นครับ ยอดครับ มันหมานครับผม ครับพี่น้อง พ้อแล้วครับ เห็ดอะไรนี่ โอ้ เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกเนาะ เห็ดปวกคือบ่เกิดเป็นหมู่ คือเกิดดอกเดียว ใส่ละหมู่ เออ เห็ดปวกเกิดดอกเดียวพี่น้อง ครับ เห็ดปวกครับ มันหมานครับผม นี่ครับ เห็ด อ๋อ เห็ดเผิ้งเขา อยู่ไสครับ แม่บ้านพ้อเห็ดครับพี่น้อง ไปเบิ่งก่อนครับ เห็ดอีหยัง ใส่ เห็ดปวกตัวนี้ โอ้ แม่นเห็ดข่าครับ มันเห็ดปวก เอ้ย ไปครับพี่น้อง พูนครับ หาไปข้างในๆ ครับผม ไหน เฮายังอยู่ข้างนอกอยู่เนาะ ครับพี่น้อง ไต่ใบไม้ครับ เห็ดหยังเนาะ เห็ดหยังล่ะพี่น้อง อ่ะ เก็บไปก่อนครับ เดี๋ยวให้ผู้เฒ่าเพิ่นเบิ่งให้เนาะ เห็ดอันนี้บ่ฮู้จักคือกัน หามันกินได้ พ้อแล้วพี่น้อง ครับ ดอกงามๆ เลยครับ ดอกนี้ งามๆ ครับ เราเอามีดมานำครับพี่น้อง ใส่หักเอาครับ ที่จริงนึกว่ามันจะเบิดแล้วนะครับ เห็ดนี่ ก็ยังพอมีอยู่ครับ ก็พอได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่เนาะ ครับ เนี่ยมาเลยไก่ เห็ดอิหยังพี่น้อง โอ้ เห็ดละโงกครับพี่น้อง เห็ดละโงก ดอกใหญ่เลยครับ เห็ดละโงกหวานแล้ว โอ้ ดอกเท่าฝ่ามือแล้วพี่น้อง ผมเก็บมาให้เบิ่งครับ เห็ดละโงกครับพี่น้อง โอ้ งามครับ สุดยอดเลย เห็ดละโงกใหญ่พี่น้อง ครับผม เก็บกันครับผม งามงามงาม นี่ครับ สองดอกพี่น้อง เห็ดโคกครับ โคกมันบ่ถี่คือจั่งเห็ดภูเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สวยๆ ครับ พี่น้อง งามครับพี่น้อง โอ้ย เห็ดน้ำหมากครับ งามแฮงครับ เก็บกันครับผม ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็ดน้ำหมาก โอ้ย งามครับ งามครับพี่น้อง เห็นไหมครับ งามครับพี่น้อง งามครับ กล้องก็บ่โฟกัส นี่โฟกัสแล้ว งามครับพี่น้อง เก็บก่อนครับ ครับ อาจจะมีเสียงเขาเด้อพี่น้องครับ พอดีผู้ใหญ่บ้านบ้านบางยาวนะครับเนาะ เพิ่นประกาศประชาสัมพันธ์ลูกบ้านเพิ่นแต่เช้า อาจจะมีเสียงมาตัดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง มันเป็นอีหยังนะพี่น้อง ขึ้นเป็นจุ่มเป็นหมู่จั่งซี้ เห็ดอีหยังล่ะครับนี่ ถอนขึ้นมาเบิ่งก่อนนะ เห็ดอีหยังล่ะพี่น้อง กล้องบ่โฟกัส เห็ดอีหยังล่ะครับ พี่น้อง เอาบ่นี่ <laughs> เธอเห็ดหยังนี่ มันบ่ออกเนาะ เอาอันนี้ไว้หม่องเก่า ติดบ่ติดล่ะ จะเห็ดหยังล่ะครับ เห็ดอะไรไม่รู้นะครับ แม่นเฮาย่างกลับมาหม่องเก่าบ่จอย เฮาวนกลับออกซ้ายแบบนี้ไป
ปวกดอกนึงยังอยู่
โอ้ยพี่น้อง พ้อเห็ดปวกครับ พุ้นครับดอกหนึ่ง เฒ่าแล้วดอกนั้น เอาเก็บให้เบิ่งครับพี่น้อง เห็ดปวก เอ้า โอ้ มันเฒ่าไปแล้วตัวนี้
ขาบักใหญ่
เห็ดปวกหยังก็เฒ่า
เห็ดปวกตาบ
เห็ดปวกตาบเด้อพี่น้อง ปวกตาบครับ ดอกหนึ่ง แต่ดอกนี้เฒ่าแล้วครับ เห็ดปวกตาบว่าซั่น เอาขามานำครับ สุดยอดครับ อันนี้เห็ด ฮะ เห็ดเบื่อบ่เนี่ย โอ้ย อีหลี เห็ดเบื่อพี่น้อง เอาครับ เอาใส่เบิ่งเห็ดเบื่อได้อพี่น้อง ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ กับเห็ดกินได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสังเกตขาเพิ่นครับ ขาเพิ่นนี่โป่งนะครับ ตรงกลางโป่งบ่ตันครับ แล้วก็ยาว แล้วก็มีกลิ่นครับ มีกลิ่นค่อนข้างที่จะฉุนนิดนึงครับ ครับ ไปลุ้นกันครับผม ครับพี่น้อง พ้อไอเทมล้ำค่าครับ โอ้ย งามครับ งามบ่พี่น้อง เก็บกันครับ นี่ เห็ดเผิ้งเหลืองครับ เนื้อเห็ดดินเหลืองอันนี้พี่น้อง งามครับ ครับพี่น้อง หมากยางนาครับ ย่างกายบางอย่างนี่เลยเก็บมานำ เดี๋ยวสิไปเพาะเอาไปปลูกไว้อยู่สวนเฮาครับ หมากยางนานี่ก็เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ มีมูลค่าครับ แต่ว่าผมสิไปปลูกเอาเพื่อจะเฮ็ดเห็ดนะครับ มันสิเฮ็ดเห็ด นะครับ ของป่าครับพี่น้อง อันนี้พอมองถึงมูลค่าได้นะครับ ก็เก็บไปนำครับพี่น้อง เก็บเล็กผสมน้อยเดี๋ยวก็เป็นหลายนะครับเนาะ ก็โดนๆ ได้เข้าป่าเห็ดครับ ก็เลยมาเก็บนำเลย หมากยางนาครับ เอาไปเพาะครับ เพาะเชื้อเห็ดระโงกครับพี่น้อง ครับ แม่บ้าน มันสิได้ย่างกลับคืนหารถแล้วพี่น้อง ครับผม รู้สึกว่ามาไกลแล้วมื้อนี้ ครับผม ครับพี่น้อง เห็ดน้ำหมากครับ เห็ดน้ำหมากพี่น้อง ดอกสวยๆ งามๆ ครับ สวยๆ ครับ สองดอกครับ ครับพี่น้อง เห็ดระโงกครับ ระโงกขาว โอ้ บ่ได้เอามีดมานำ ดอกนี้ยังตูมครับ เป็นเห็ดตูมดอกแรกนะครับ เห็ดระโงกนี่ดอกแรก จุดนี้บานหมดแล้วนะครับ ดอกอื่นที่เราได้ก่อนหน้านี้บานหมดแล้วนะครับเนาะ ไปครับ ออกมาฮอดรถแล้วครับ ปู๊นครับ แม่บ้านเพิ่นถือตาเห็ดไปถ่า เพิ่นสิพากันกลับแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งนะครับนะ ว่าเห็ดเฮาได้หลายบ่นะครับ ครับ เป็นโคกครับพี่น้อง บ่แม่นภูนะครับ แถวบ้านผมเป็นโคก บ่มีคูนะ บ่มีภูนะครับ ถ้าเป็นภูนี่ว้ายคักนะครับ เป็นโคกครับ นี่ถนนเข้าโคกเนาะพี่น้องเด้อ นะครับ ยาวสุดป่าพุ้นละครับนี่ ก็เป็นถนนเข้าข้างในครับ รถผมก็จอดนี่แหละครับ รถเพิ่นเพิ่นก็เที่ยวอยู่ แต่ผมก็บ่ได้เที่ยวนำเพิ่นดอกครับ เอาครับ จั่งไปลุ้นเบิ่งเห็ดนำกันนะครับเนาะ อยู่นำแม่บ้านครับผม นี่ครับผม ผลงานรวมเฮา อันนี้ของแม่บ้านครับ อันนี้ของผมกับของแม่บ้านคือกัน <laughs> ได้สองตาครับ เหยียบเต็มพี่น้อง เก็บเต็มครับ อีกประมาณข้อหนึ่งเต็มเลยครับ โอเคครับผม คลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับผม ครับ ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อครับ เดี๋ยวคลิปหน้าลุ้นนำกันครับผม ว่าเฮาจะพาไปหาอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ ครับ ตามฤดูกาลครับ กับคนบ้านนอกมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ